รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราเป็นคนชอบ beach bungalow อะไรอย่างเงี้ยชอบ beach villa คราวนี้ก็แบบสมหวังมาก นี่เอกเขนกเอกเขนกซึ่งเลิศมากเลยชอบมากอีกเหมือนกันแบบนี้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ bathtub ซึ่งแบบเลิศอะนอนแช่แล้วชมวิวเหอะเลิศไปอีกตรงนี้ จะนั่งดูชิงช้าตรงนั้นก็ได้ หรือจะนอนดูบนเตียงก็คือแบบอันนี้คือดีเวอร์ห้องนี้คือดีเวอร์มาถ่ายที่มาลดีฟมากกว่า 30 property ไม่มี property ไหนเลยมีส้มตำยกเว้น Madifushi ค่ะ Awaycation ยังไม่กลับบ้านง่ายๆนะ มามาลดีฟทุกครั้งก็ต้องอยู่กันยาวๆ เฉพาะที่ Madifushi เนี่ยนะคะ เราอยู่กัน2 episode เลยจ้า เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เยอะ ของดูของทำของดูอะไรเยอะมากก็เลยอยู่กันอีกหนึ่ง episode นี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องหับของที่นี่เนาะว่าน่าพักแค่ไหน ปกติเวลา Awaycation ไปไหนเราจะพาดูแค่2เนาะวันนี้3ไปเลยจ้า
ทิพยประกันภัย GoPro by Aqua Pro Thailand Oasis Spa Thailand
เดี๋ยวเรามาดูห้องของที่นี่กันดีกว่าค่ะ เขามีทั้งหมด 80 วิลล่านะคะ ทั้งหมดเลย ก็จะประมาณน่าจะประมาณ 6 room type อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็น่าพัก เป็นห้องแบบ serene pool villa ซึ่งอยู่หน้าหาดเลยแบบนี้จะมีอยู่ 20 กว่าห้องเนาะ มาเข้ามาดูเลยค่ะ แต่ว่าเขามีประตูอะไรอย่างงี้ด้วยนะ แบบเป็นประตูไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ ดูทรงโดยรวมอะ มันแหลมๆจริงๆบนหลังคาจริงๆคล้ายๆแบบ คล้ายๆไทยเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ใช่ไทยอะไรอย่างเงี้ยไปเข้ามาดู มาดูกันเลย ก็ เป็นวิลล่าที่ space เยอะมากนี่นะ space ตรงนี้แบบกว้างมากเขาจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ก็คือตรงทางเดินประตูเข้าเนี่ยเชื่อมระหว่าง part ที่เป็นส่วนของพวกห้องนอนตู้เสื้อผ้า ส่วน part หลังเป็น part ของ ห้องน้ำเราดู part นี้ก่อนกันละกันเนาะเดินเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะตรงนี้ก็จะเป็นมุมเหมือน นั่งทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีโคมไฟให้มีไฟฉายให้จะสังเกตว่าทุกที่จะมีปลั๊กให้หมดเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นที่วางกระเป๋าจุดเด่นห้องนี้นะเราว่า space แต่งเรียบๆมากเลยมินิมอลมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยตู้เซฟค่ะ แล้วก็ life jacket เผื่อบางคนจะไปเล่นน้ำทะเลแล้วแบบว่ายน้ำไม่เป็นอะไรเงี้ยก็สามารถใช้นี้ได้ ในการตกแต่งมินิมอลของเขานั้นก็จะเน้นสีนี้เลยค่ะส้มครีมเนี่ยส้มครีม ทุกที่ก็จะเป็นแบบส้มครีม เบาะก็จะครีม แต่ว่าอันนี้ระวังดีๆเด้อ <laughs> ซึ่งดีนะ บางทีนั่งอ่านหนังสืออะไรเงี้ย สามารถใช้ space ตรงนี้ได้ในการแบบ นั่งเปิดโคมไฟแล้วก็อ่านหนังสือไป นี่ค่ะ ก็จะแบบเป็นการตกแต่งที่ อันนี้ตรงนี้ดีนะเราว่าเก๋ดียกพื้นขึ้นมาตรงนี้แล้วมันวางของได้อย่างเนี้ยเขาจะมีที่จุดเทียนอยู่ตรงนู้นน่ะอยู่ตรงนี้ ก็โรแมนติกไปอีกเนาะเผื่อแบบมาฮันนีมูนแบบ couple อะไรอย่างเงี้ย ตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะแบ่งเป็น2ฝั่งนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบพวกอย่างที่บอกเมื่อกี้นะ safety box อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ค่ะ ก็จะมี beach bag ให้เนาะมี ร่ม bathrobe อยู่ตรงนี้ มีรองเท้าแตะให้ด้วยนะคะเมื่อกี้รวมถึง slipper แล้วก็ bathrobe มีเครื่องทำกาแฟให้ด้วยนะคะ เครื่องทำกาแฟแล้วก็แคปซูลให้ นี่อยู่ในนี้แคปซูลจะอยู่ในกล่องนี้นี่ รวมถึง แคปซูลอยู่ในกล่องนี้ รวมถึงมินิบาร์ค่ะ ก็จะเป็นcomplimentary ให้ คือทั้งตู้ก็คือเป็น complimentary ให้เลย part ของห้องน้ำนี่ก็นี่เลยค่ะ แยกเป็นห้องน้ำ shower และแต่ว่าใครอยากจะ outdoor shower นี่เลยข้างนอกเลิศมาก ฉันพูดเลย ฉันอาบมาแล้ว ฉันชอบมาก น้ำมันไหลมาเหมือนน้ำตกเลยอ่ะ เออ ดีมากๆ ก็ได้ทั้งสองส่วนเลยนะคะ ว่าใครอยากจะไป way ไหนแต่แน่นอนค่ะ ห้องโรงแรม luxu ขนาดนี้ก็ต้องมีbathtub ให้ด้วยเนาะรวมถึงมีเครื่องชั่งน้ำหนักค่ะ ใครอยากจะเช็คไว้กินเยอะทุกวันอะไรอย่างนี้ พวก amenity ก็จะแบบหอมมาก ส่วนพวกในนี้นะคะก็จะมีแปรงสีฟันให้ในนี้ มีแปรงสีฟันมีต่างๆนานาอยู่ในนี้เนาะ ที่โกนหนวดอะไรพวกนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น shower cap แล้วก็ สำลีอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวเราไปดูpart หน้าบ้านที่เป็น pool villa กันดีกว่าเนาะเป็น private pool ทุกหลังจะมี private pool หมดเลยมา นี่เลย คือ เอาจริงๆเราชอบนะบ้านเนี้ย เราก็มักจะบอก โรงแรมเสมอเวลาเราไปว่าถ้ามามาลดีฟเนี่ย <laughs> ไม่ต้องให้ water bungalow เราเป็นคนชอบ beach bungalow อะไรอย่างเงี้ยชอบ beach villa เออคราวนี้ก็แบบสมหวังมากเขาจะมีสวิงให้นะคะที่หน้าบ้านแล้วก็ อย่างที่บอกไปสระว่ายน้ำสระ main pool ก็ใหญ่อยู่แล้ว แต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะ private กว่านั้นก็มาแช่ที่บ้านได้ รวมถึงเก้าอี้นี่ดีค่ะ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ ไอ้ขเนกไอ้ขเนกซึ่งเลิศมากเลยชอบมากอีกเหมือนกันแบบนี้เนาะก็นอนสบายอ่ะแบบนี้นะคะก็เป็น Serene Pool Villa นะคะ ซึ่งมีอยู่ 20 กว่าหลัง แต่เดี๋ยวเราไปดูroom type อื่นกันต่อดีกว่าเนาะแต่ว่าอ่ะก่อนจะไปเดี๋ยวต้องชิลตรงนี้สักหน่อย แล้วก็เดินไม่กี่ก้าวนี่ลงหาดเลยนะคะ ลงไปเล่นน้ำทะเลได้สบายๆเลยอุ้ยสูงอะ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่ง room type นะคะ Aqua Pool Villa ค่ะ ก็จะเป็น pool villa ที่เป็น water villa แหละ ไปเดี๋ยวไปดูกัน สังเกตว่าที่นี่เขาจะใช้ประตูไม้แบบนี้ทุกบ้านเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบ beach แบบเนี้ยเขาจะใช้ประตูไม้ มาบอกไปแล้วนะคะ Aqua Pool Villa ค่ะน่าพักมากๆเลยอะแค่เปิดประตูมาก็รู้แล้วว่าน่าพักแต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เข้ามาปุ๊บจะเจออย่างนี้เลยนี่สำหรับคนที่แบบอยากดูแบบเผื่อมีฉลามแบบว่ายไปมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ ดูจากตรงนี้ได้เลยแต่บ้านนี้อาจจะ บางที่นะเขาจะอยู่ตรงห้องรับแขกอะไรเงี้ยอันนี้อยู่ตรงระหว่างทางเดิน ซึ่งแบบระหว่างเดินก็จะเสียวๆนิดนึงอ่ะก่อนจะไปดูห้องนอนแวะห้องนี้ก่อนค่ะ ห้องนี้ก็ layout เขาก็จะเป็นเหมือนแบบเข้ามาแล้วเป็นห้องแต่งตัวเขาจะมีกระจกอะไรเงี้ยเนาะทุกสิ่งอย่างเหมือนกันหมดเลยค่ะ bathrobe เอยแล้วก็ beach bag รองเท้าแตะ slipper เสื้อกันฝนร่ม มีเหมือนกันทุกอย่างนะเอาอันนี้ก่อนเดี๋ยวลืม <laughs> มาดูห้องนี้ค่ะ ก็เป็นห้องนอนที่ตื่นมาปุ๊บ ดื่มด่ำกับบรรยากาศของวิวทิวทัศน์ไปเลยเนาะอันนี้เตียงนอนเนี่ยฉันพูดเลยว่าเลิศมากนอนแล้วนะถึงกล้าพูดคือดีจิมจิมอันนี้มีหมอนข้างให้ด้วยนะบางโรงแรมก็จะมีแค่หมอนบางโรงแรมเป็นโรงแรมหมอนใช่ไหมมีหมอนข้างให้ด้วยจ้าแล้วก็เอ๊ะอันนี้เอาไว้ทำอะไรนะนี่สงสัยตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เพิ่งมารู้ว่าอันเนี้ยเป็นที่จุดเทียนนะโน้นก็คือ on off นี่ตรงเทียนที่ อยู่ในตู้อะไรอย่างเงี้ย โรแมนติกไปอีกนะอันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานนะคะเผื่อใครอยากจะแบบ work อะไรอย่างนี้ก็อยู่ตรงนี้มีโคมไฟด้วยเพราะฉะนั้นไม่มืดแน่นอน น้ำดื่มนะคะก็จะใส่ขวดอย่างนี้ไว้ให้เลยเนาะก็สามารถขอเพิ่มได้เนาะสำหรับที่นี่แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่แค่นอนบนเตียงนะนั่งตรงนี้ก็แบบ ดื่มด่ำวิวทิวทัศน์ได้สบายดีรสอันนี้ดีรส อันนี้เป็น space ของ living room นะคะจะสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็น beach villa หรืออันเนี้ยเขาจะมีอันนี้เหมือนกันนะ เนี่ย เป็นแบบเป็นเหมือนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเดินออกมาตรงนี้ถ้าเดินมาตรงระเบียงเลย เดินออกมาตรงระเบียงเลยก็จะ เป็น อย่างที่บอกเนาะพูลวิลล่าใช่ไหมคะสระอาจจะเล็กกว่าแบบนู้นนิดนึงแต่ก็ face to the ocean อะไรอย่างเงี้ยจะนอนตรงนี้ก็ได้นี่แบบ นอนฟังเสียงคลื่นนอนดื่มด่ำลมทะเลอะไรไปก็ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้ให้นะก็ที่ต่างจากห้องนู้นเนี่ยน่าจะเป็นอันนี้เนาะสระเล็กนิดนึงแต่ว่ามีอันนี้ให้เอกเขนกแบบชมวิวอะไรไปรวมถึงเดี๋ยวจะแพ้ห้องนู้นนะคะมีสวิงด้วยนี่ สมมุติว่าอยากจะดู sunset อะไรเงี้ยสามารถนั่งตรงนี้ได้เลย แล้วก็อยากจะไปดำน้ำอยากจะว่ายน้ำเล่นนี่มีบันไดลงตรงนี้ได้เลย ซึ่งถ้าสมมติเล่นน้ำเสร็จใช่ไหมไม่อยากให้ทางนู้นเปียกก็สามารถเข้าตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ bathtub ซึ่งแบบรอดอ่ะนอนแช่แล้วชมวิวเหอะ รอดไปอีกตรงนี้ บ้านที่เนี่ยเขาเราว่า space เยอะ space ของแต่ละห้องแต่ละแบบอะไรเงี้ยซึ่งดีมากๆอันนี้ก็เป็นมุมสอง sink แยกเลยนะคะสอง sink แยกกันไม่ได้วางแบบขนานกัน อันนี้ shower ห้องน้ำ อีกห้องหนึ่งที่จะพามาดูนะคะ ห้องนี้ก็คือ Grand Madifushi Aqua Pool Villa เนอะก็จะเป็นห้องใหญ่นิดนึงค่ะ เป็นห้องที่มีแบบ2ห้องนอน ส่วนของตรงกลาง ตรงนี้เป็นพื้นที่ตรงกลางนะก็จะเป็นเหมือนแบบโต๊ะกินข้าว นั่งดูทีวีกัน แล้วก็สระว่ายน้ำซึ่งใหญ่มากอยู่ตรงกลางเลยค่ะ ก็จะใหญ่กว่าบ้านอื่น เพราะว่าบ้านนี้อยู่ได้2ห้องเนาะก็4คนสระว่ายน้ำก็จะใหญ่นิดนึงแล้วก็มีชิงช้าอยู่ตรงกลางตรงปลายเลยค่ะ นั่งดู sunset อะไรอย่างนี้ได้สบายเลย ก็จะมีหลายมุมมากที่แบบว่าสามารถนอนเอกเขนกได้ หน้าบ้านนู้นหน้าบ้านนี้หรือแม้กระทั่งตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่เป็น master ก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนที่เป็น master นะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบห้องนอนพ่อแม่เนาะเตียงใหญ่อยู่ตรงนี้ข้อดีคือว่าสามารถแบบเนี่ยตอนเย็นๆอย่างตอนนี้มันเป็นเวลา sunset พอดีไงคือนอนจากเตียงอะวันไหนแบบไม่อยากออกไปดู sunset ข้างนอกคือจะนั่งดูชิงช้าตรงนั้นก็ได้ หรือจะนอนดูบนเตียงก็คือแบบอันนี้คือดีเวอร์ห้องนี้คือดีเวอร์เหมาะสำหรับครอบครัวหรือว่าสองคู่ก็ได้ค่ะ มาเป็นแบบเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะตรงปลายเตียงก็จะเป็นเก้าอี้นั่งซึ่งแบบก็ chill อ่ะมันมีที่นั่งเยอะมากๆค่ะห้องนี้เนาะอ๋อแล้วก็มีตะข่ายที่แบบเอาไว้นอนเล่นตรงนั้นด้วย ห้องนี้ที่มันมีที่นั่งเล่นเยอะขนาดนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาดูห้องน้ำของห้องนี้กันนะคะ ส่วนของ bathtub ก็จะวางไว้ฝั่งนี้เลย แล้วก็ห้องน้ำอะไรเงี้ยก็จะอยู่ตรงนี้ พวกอุปกรณ์อะไรต่างๆ ก็จะอยู่ในนี้นะคะ ทุกอย่างเลยที่ห้องอื่นมีเขาก็จะวาง layout แบบนี้ เดี๋ยวไปดูห้องที่เป็น twin กันห้องนู้น ส่วนของห้องนี้ค่ะก็อย่างที่บอกไปเนาะก็จะเป็น twin ห้องนู้นเป็น master อันนี้ก็นอนได้2คนเหมือนกัน เปิดประตูไปได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จริงๆอ๋อเป็นม่านอัตโนมัติ พอเราสัมผัสนิดนึงปุ๊บม่านก็จะแบบไอ้นี่เลยโดยอัตโนมัติ อันนี้ไม่รู้อัตโนมือหรืออัตโนมัติเนี่ยอันนี้แต่อันนี้อัตโนมัติ ซึ่งอันนี้ก็สามารถเปิดเห็นวิวอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกัน อ่ะอัตโนมัติทั้งคู่เลย ซึ่งห้องนี้ก็เช่นกันค่ะ ถ้าอยากจะออกไปข้างนอกเนอะแบบเผื่อแบบตื่นมาอยากสัมผัสอ่ะเปิดให้ลมทะเลเข้ามาได้เลย จะออกไปนั่งตะข่ายตรงนี้ก็ได้ หรือจะนั่งตรงนี้ได้ หรือใครจะเดินลงทะเลก็มีบันไดลงทะเลทั้งสองด้านเลยค่ะ ก็อันนี้ถือว่าเป็นห้องตัว top ของเขาเนอะห้องใหญ่ที่สุดของที่นี่ก็คือ Grand Madifushi Aqua Pool Villa เลือกเอานะ มันมีหลายห้องเลยเห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็เช่นกันค่ะ วาง layout เหมือนกันเป๊ะเลย มี bathtub เหมือนกัน บางที่เนี่ยถ้าเป็นห้องที่ไม่ใช่ master จะไม่มี bathtub ใช่ปะคะ แต่อันนี้ก็จะมี bathtub เหมือนกันมีทุกที่เลย ลืมบอกไปว่าตรงสระน้ำมีจากุซซี่ด้วยไป นี่เลยค่ะ นอกจากสระว่ายน้ำจะใหญ่แล้วเนอะบ้านนี้สามารถกดจากุซซี่แล้วก็นั่งแช่ตรงนี้ได้เลย นั่งแช่ดู sunset อ่ะรถปะล่ะบ้านนี้ ก็อันนี้เป็น3 room type นะคะ ที่พาทุกคนดูทั้งหมด ลองเลือกเอาว่าชอบแบบไหน บางคนชอบแบบบ้านบนชายหาด บางคนชอบแบบ Water villa นี่แหละ แต่ว่าเอาขนาดกำลังพอดีพอดี หรือบางคนมาเป็น family ก็เลือกแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือบ้านของที่ Madifushi Private Island นะคะ
ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบาย ๆ แบบ Up to you Tip Up to Mile เริ่มต้น 4,900 บาทต่อปี โทรเลย 1736 หรือ tipinsure.com หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกัน ในประเทศสุด exotic บินไกลไปเม็กซิโกและคิวบาสองประเทศสุด exotic ในแถบทะเลแคริบเบียน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0843166132 หรือ add ไลน์ Go Together Travel
สวัสดีครับอา
สวัสดีครับ
อะไรทำให้คุณอาดูมีความสุขขนาดนี้ครับ
เอ๊ะ ใครเขาบอกกันน่ะ
อาหนิงใส่ใจตัวเอง ทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ ออกกำลังกาย และกินไบโอซินจ้า
โห คืออะไรครับอา
รู้จัก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไบโอซิน
ไหมล่ะ
คุ้นๆครับอา
ไบโอซินนั้นประกอบไปด้วยจุลินทรีย์หลายชนิด
ของดีๆแบบเนี้ย import มาจากไหนครับอา
โอ้ย import อะไรกันครับ ของคนไทยทำเองนี่แหละครับ
ของอันหนิงครับ
ขอบคุณมากครับ ไบโอซิน1แคปซูลทานได้ทุกเพศครับ
อย่างเนี้ยผมต้องเริ่มแล้วครับอา
เริ่มเลยครับ
ฟังอันนี้แล้วก็อยากจะมีสุขภาพดีตามค่ะ ก็เลยนี่เลยลองกินไบโอซินมาสักพักแล้วค่ะ แล้วก็รู้เลยว่า ลำไส้มันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ คนที่มีปัญหาพวกท้องผูกท้องอืดเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดี ตัวนี้นี่ช่วยได้มากเลย เพราะว่ามันมีการทำงานของพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติก 15 สายพันธุ์ ซึ่งมันเหมือนนักรบที่แข็งแกร่งมาก มันจะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ท้องไส้นี่ก็จะดีขึ้นเป็นลำดับเนาะ หลังจากนั้นสุขภาพเราจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอสุขภาพดีนะ ทุกอย่างในชีวิตมันดีหมด
ปกติไบโอซินราคากล่องละ 1,590 บาท พิเศษเพียงบอกโค้ด KanClub จะได้รับส่วนลดเหลือกระปุกละ 999 บาท โทรไปที่ 022752232 หรือ Line @biosin
ทิพยประกันภัย GoPro by Aqua Pro Thailand Oasis Spa Thailand
มาที่นี่ค่ะ GM เขาบอกว่ามีสตาฟไทยประมาณ 10 คนนี่เป็น1ใน 10 คุณพี่อะไรคะ
ค่ะ ดวงเดือนค่ะเรียกเดือนเฉยๆได้ค่ะ
เห็นไหมบอกเสร็จเลยพี่เดือนพี่เดือน <laughs> พี่เดือนนี่เขาทำอันนี้ให้อยู่ ก็จริงๆอาหารไทยข้างในก็มีใช่ไหมคะพี่เดือน
มีค่ะขนมไทยก็มีอยู่ในลายขนมนะคะมีขนมไทยอยู่
ขนมไทยด้วย
ค่ะมีวุ้นกะทิค่ะวันนี้สังขยาฟักทองนะคะ
มีวุ้นกะทิโอ้ชอบพอดีเลย นี่ไม่ได้มีแค่ของคาวนะขนมหวานก็มีอันนั้นวุ้นกะทิใช่ไหมอันนี้สังขยาฟักทอง สบายแล้วเรา วุ้นกะทิก็มีค่ะคือทั้งของหวานของคาวเนี่ยเขาจะหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันแต่ละวันจะไม่เหมือนกันอย่างบูธข้างนอกอย่างเงี้ยบางวันอาจจะเป็นอย่างวันนี้เป็นหมี่ผัดพรุ่งนี้อาจจะเป็นผัดไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะขนมก็เช่นกันวันนี้เป็นอันนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวต้องลุ้นเราอยู่ที่นี่4 คืนเราต้องเปลี่ยนทุกวัน ตั้งแต่ถ่ายรายการ Awaycation มานี่ขึ้นปีที่ 8 แล้วนะ มาถ่ายที่มาลดีฟมากกว่า 30 property ไม่มี property ไหนเลยมีส้มตำยกเว้น Madifushi ค่ะ คนไทยต้องมานะอย่างเงี้ย ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแบบ โอ้โห ปลาบปลื้มแล้วเมื่อเช้าก็มีก๋วยเตี๋ยวเนาะ เมื่อเช้ามีก๋วยเตี๋ยวด้วยก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกอะไรเงี้ย คือแบบ feel แบบอยู่ไทยมากๆเลยอะอันนี้ส้มตำใครจะคิดว่ามามาลดีฟแล้วมีจัดไป อย่างหนึ่งนะที่ต้องพูดเลยว่ามาที่ Madifushi เนี่ยแล้วแบบ ซุปเปอร์มากเลยก็คือเรื่องอาหารการกินค่ะ จะมีอะไรที่น่าสนใจอะไรพิเศษเนี่ยอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยพิเศษหมดเลยนี่ต้องถามจากคนนี้เลยค่ะเชฟเดือนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือมาที่นี่เนี่ยนะคือ เซอร์ไพรส์มากเลยนะเซอร์ไพรส์เรื่องอาหารเพราะว่าไม่คิดว่าแบบ Madifushi เป็นรีสอร์ทใหม่เนาะ
ค่ะ
ไม่คิดว่าจะมีแบบหนึ่ง staff ไทย
ค่ะ
สองอาหารไทย
ค่ะเรายกอาหารไทยมาไว้ที่มอลดีฟเลยอะ
อ่ะ เรายกไว้ที่นี่ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อ่ะแต่ว่า ไม่ใช่อาหารอื่นไม่มีนะไม่ใช่อาหารอื่นไม่มีแต่มีทั้งไลน์ในบุฟเฟ่ใช่ไหมพี่เดือน
มี
แล้วก็เป็นเซตแบบนี้ด้วยอันนี้เป็นเมนูที่ present เลยว่าสวยงามมากอร่อยด้วย
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะนั้นเดี๋ยวเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยค่ะ
ค่ะตัวนี้จะเป็นปลากระพงทอดกรอบแล้วก็เราจะเสิร์ฟกับน้ำยำสมุนไพรความพิเศษจะอยู่กับน้ำมัน
ทำไมอ่ะพิเศษยังไงอ่ะเดี๋ยวชิมแล้วไม่พิเศษนะแต่กินอร่อยทุกอย่างเลยตั้งแต่มาเนี่ยไม่พิเศษไม่ได้แล้วเนี่ย
อ่า ลองชิมค่ะเพราะว่า
นี่ดูเข้มข้นมากเลยอ่ะ
ค่ะ พิเศษนี้จะพิเศษตรงที่ว่าเราใช้วัตถุดิบ ที่มอลดีฟเลยอย่างมะพร้าวคั่วเราก็เอามะพร้าวที่ไอร์แลนด์ พอมาเห็นเกาะนี้แล้วเห็นมะพร้าวเยอะนี่เรานึกเมนูออกทันทีเลย
เราสบายใจ
ใช่ว่าเราจะทำอะไรทำอะไร
<laughs> แกง
ค่ะ
อืม
คือถ้ามาถึงที่นี่แล้วอยู่เมืองไทยเรานั้นมันโอเคนะของเรามัน
อืม
perfect อยู่แล้วแต่มาถึงที่นี่อยากให้ชิม
อืม
อะไรที่เป็นมอลดีฟ
อืมอืม
ที่มันแตกต่างเนาะอย่างมะพร้าวนี่เราก็ใช้มะพร้าว
อืม อันนี้มะพร้าวคั่วข้างบนนี่คือเนี่ยอันนี้เลยใช่ไหมอืมอืมแต่รสชาติแบบ
นี่เลย ค่ะ มะพร้าวที่นี่เลยค่ะ
เหมือนกินในไทยเลยอ่ะอืมอันนี้คืออะไรนะเมนู
ค่ะ อันนี้ปลากระพงทอดยำสมุนไพรนะคะ
ปลากระพงทอดยำสมุนไพรซึ่งจริงๆในน้ำยำเนี่ยเมื่อกี้ลืมตักมาเขามีแบบอะไรด้วยนะมีอะไรด้วยนะมีพวกอะไรนะมะม่วงเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ค่ะ ค่ะอันนี้เม็ดมะม่วง ค่ะ
กินเพียวๆเลยชอบอืม
ถ้ามาถึงที่นี่ก็ต้องทานเนาะปลา
อืม
ซีฟู้ดส่วนมากเราจะเน้นซีฟู้ดเพราะมาลดีฟก็จะมีพวกปลาพวก
ค่ะ
lobster
เอานั้นเอาอันนู้นก่อนเลยดีกว่าอ่ะให้พี่เดือนตักพี่เดือนตักนิดนึง
ค่ะ ให้ชิม lobster
ชื่อเมนูคืออะไรพี่เดือน
อันนี้เราผัดพริกแห้งบ้านเราธรรมดาเนาะผัดเม็ดมะม่วงแต่ว่าสไตล์ไทยเลยไทยโบราณเลยคือผัดพริกแห้ง
อืม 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 อืมก็จะไม่เหมือนแบบผัดเม็ดมะม่วงทั่วไป
อ่า ค่ะ ต้องทานกับเม็ดมะม่วงด้วย
อันนี้สูตรโบราณแต่ว่าไอ้
ค่ะ
lobster คือ
ที่นี่เลยค่ะ
ที่นี่เลย
มาลดีฟ lobster เลยค่ะ
อืมอืม หนึบมาก
ค่ะ
หนึบ หนึบลิ้นหนึบแบบว่า lobster เนาะ
ค่ะ
อันนี้อร่อยอร่อยมากอืมอ่ะ
แล้วก็อันนี้ต้มยำกุ้งพอมะพร้าวเราเคยทานแต่มะพร้าวเมืองไทยอันนั้นอร่อยอยู่แล้วเราไม่ว่าอันนี้ลองมากินมะพร้าว
อะไรก่อนดีอ่ะต้มยำกุ้ง ค่ะอันนี้ขออนุญาตอ่ะ มะพร้าวมาลดีฟ
เกาะมั่ง
มันเหมือนกันไหมอ่ะพี่เดือนรสชาติ
ค่ะ รสชาติมันจะไม่เหมือน
เขาบอกเปรี้ยวไหมใครเคยบอกสักคนว่า
ค่ะ ใช่ลูกถ้าเจอลูกเปรี้ยวก็เปรี้ยวเลยถ้าเจอลูกหวานก็หวานมากแต่ลูกเขาจะเล็ก
อืม
นะลูกเขาจะเล็กและเนื้อไม่ค่อยจะมีอย่างลูกนี้ก็ไม่มีเนื้อมีแต่น้ำเราเอาน้ำมาต้ม
อืม ปัญหาของ ร้านอาหารไทย ในต่างประเทศคืออะไรรู้ไหมวัตถุดิบ
ใช่
เครื่องไม่ถึงอันนี้นอกจากเครื่องถึงแล้วรสถึงด้วยเนี่ยเมื่อกี้ซดเข้าไปแบบ รสน่ะอันนี้รสอ่ะเดี๋ยวข้ามไปอันนู้นก่อนดีกว่า
อันนี้จะเป็นน้ำพริกกุ้งสดค่ะ
มันคือน้ำพริกกุ้งสด
น้ำพริกกุ้งสด เราขูดกับมือ
อืม
พวกเครื่องแกงเครื่องน้ำพริกอะไรเราก็คั่วโขลกทำคือ
โอ้ยเองเลยเหรอ
เหมือน homemade เลยค่ะเหมือนทำที่บ้านเลย
อืมอืมอืมซึ่งเมื่อกี้ลองไปแล้วหนึ่งจึกคือแบบ
เพิ่มพริกให้หน่อยเมื่อกี้นี้ปกติเราทำให้ลูกค้านี้เราจะ
เพิ่มพริกด้วย
ทำรสชาติ อ่อนๆเนาะสำหรับคนไทย
อืม
คือพอเห็นคนไทยมาเราก็ดีใจเอารสชาติแบบบ้านเราเลย
มันคืออะไรอ่ะข้างในมันเป็นปลาเหรอหรือไงพี่เดือน
กุ้งค่ะเราเอากุ้งมาเผาไฟทั้งเปลือก
อืม อืม เฮ้ยกินเพียวๆเลยนะเนี่ย
ค่ะให้หอมพอหอมแล้วเราก็แกะพริกหอมกระเทียมแล้วก็คั่วเนาะแล้วก็โขลกกับมือ
จะบอกอะไรให้ไหม
ค่ะเหมือน
สูตรที่เนี่ยเขาสูตรเหมือนสูตรโบราณโบราณอ่ะ
ค่ะเป็นคนทำกับดูพ่อดูแม่ทำกับข้าวช่วยเขาทำ
ใช่ไหม อืม อืม
จริงไม่ได้เรียนอะไรมาเกี่ยวกับอาหารเลย
อืมแต่ยังไม่หมดค่ะเมนูอาหารไทยอีกหนึ่งเมนูที่ต่างชาติต้องชอบแน่ๆนะพี่เดือนอันนี้
มัสมั่นเนาะ
อืม ค่ะ
มัสมั่นนี้เนื้อตัวนี้
อืม
เนื้อจะเป็นเนื้ออย่างดีเลย
ค่ะอืม นี่อันนี้มัสมั่นซึ่งต่างชาติจะชอบเนาะ
ค่ะถึงเครื่องแกงไหมคะ
เนื้อคือแบบว่าละลายมากเลยอ่ะ
เนื้อเราจะไม่ให้สุกมากเนื้อเราจะไม่เอาไปเคี่ยวเหมือนแบบบ้านเราเราจะทำออกสไตล์ฟิวชั่นหน่อยๆเนื้อเราจะ grill แบบความร้อนให้ร้อนมาก
อืม และข้างบนคืออบเชยเหอะ
ๆค่ะ
เห็นไหมเขาใช้วัตถุดิบที่แบบ
ต้อง เป็นรสชาติเป็นของบ้านเราแต่ว่าสไตล์การทำนี้จะออกเป็นของ
อืม
western หน่อยๆเนาะ
อ่า
เราจะเป็น
ใดๆใดๆคือมัสมั่นนะถ้าเนื้อเหนียวเนื้อแข็งคือจบ
ค่ะ ค่ะ
อืมแต่อันนี้คือเมื่อกี้ละลายในปากเลยจ้าขนมก็มีของหวานที่เห็นมามีสองอย่างมีอะไรบ้างพี่เดือน
แล้ว ค่ะ อันนี้ แล้วแต่วัตถุดิบของเราเนาะวันนี้เรามีฟักทองเรามีมันแล้วก็แกงบวชมันแก้วฟักทองแก้วรวมกันแต่รสชาติรับรองกะทิเราใช้
อืม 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 อืม
กะทิ
อืม
island coconut เหมือนเดิมนะคะอาจจะมีผสมกับนมนิดนึง
อื ม อย่างนั้นขนมอันนี้เวลาเข้ามาต้องเรียกฟักทองแกงบวชหรืออะไรคะสั่งฟักทองแกงบวช
ค่ะ ฟักทองแก้วฟักทองแก้วค่ะ
ฟักทองแก้วอืม
มีหลายอย่างขนม
นั่นนี้อีกที่อยู่อีกเมนูหนึ่งคือ
มีหลายอย่าง อันนี้คือมันเชื่อมธรรมดาแต่เราเสิร์ฟกับไอศกรีมเนาะไอศกรีมมะม่วงก็จะมีมะม่วงสุกด้วย
อ๋อ ทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะคือเมนูที่นี่เลยค่ะเชฟพี่เดือนรังสรรค์ขึ้นนะคะที่นี่ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวมาลดีฟแล้วแบบกินอร่อยชัวร์ๆกินอาหารไทยรสชาติไทยๆแบบชัวร์ๆก็ลองมาที่ Madifushi เนาะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณด้วยค่ะพี่เดือนค่ะขอบคุณค่ะ มาถึงที่ Madifushi เนี่ยนะคะเขามีกิจกรรมหลายอย่างเลยค่ะแต่ว่าถ้าทำกิจกรรมหลายอย่างแล้วรู้สึกว่าอยากจะผ่อนคลายนี่ต้องมาที่นี่เลยมาที่สปาของเขาสปาชื่ออะไรมีเมนูอะไรเดี๋ยวต้องถามจากคนนี้นะคะเราอยู่กับ spa manager แล้วเนาะ ก็เป็นที่นี่เขาเป็นทีมบาหลีทีมบาหลีโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับ spa manager กันเลยค่ะสวัสดีค่ะ Hi
Thank you. Hello.
อันนี้คือซาลินดานะคะ spa manager. So Salinda, first of all, what's the name of the spa?
Mandara Spa.
Mandala. Mandala.
Yeah.
What does it mean, Mandala?
Mandara Spa, it's called from the Tirta Sanjiwani that we believe the immortal water from the Asia.
Mm.
So we believe in the philosophy that to make you for the younger and then has a youthful beliefs like that. Yeah, for especially for Asia.
Okay.
And when we celebrate the Asian beauty allures from the product and the service that we have.
Mm.
In Mandara, we offer special treatments starting from the package. One of them that we always recommend for the couple here, especially Mandara Spa at Madifushi Private Island,
Mm.
we have a treatment called Yin and Yang. So it's, yeah, so this is a very unique and also ultimate romantic package for the couple.
Yin Yang. Yeah. Oh yeah.
We will bring the couple into the journey of the treatments, like starting for the foot ritual, and then lavender body wash, and then also we apply the traditional scrub,
Mm. Mm. Oh, interesting. Mm.
and they will also enjoy.
What is the traditional scrub?
Yeah, we have four type of the traditional scrub, which is I'm going to explain to you later. And also we do have also four type of aromatherapy massage oil.
Okay.
Yeah. <laughs> However, for the single treatment, our signature treatment is Mandara massage. It will be performed by two therapists. It's synchronization
Mm. Mm.
of the movement.
Normally, what time you open and close?
Our opening hours from 10 a.m. until 9 p.m.
10 to 9.
Yes.
Mm-hmm. Okay, so what do you recommend me to experience today?
So for today, I would like to recommend you to try the Spa Discovery. This is one of the luxurious package that we have.
Mm.
So you will experience the Balinese massage, 50 minutes, and followed by 30-minute Elemis tester facial. And I'm pretty sure you will love it.
Oh, okay. So I'm ready now. By the way, thank you.
You're welcome.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
รีสอร์ทนี้นี่เป็นรีสอร์ทหนึ่งในมาลดีฟที่น่าพักค่ะหนึ่งใหม่ พูดเลยหนึ่งใหม่สองคอนเซปต์ชัดมากเลยว่าเป็นรีสอร์ทที่เน้นความสงบสงบจริงๆ เหมือนเราอยู่ในรีสอร์ทสองคนเลยดูสิ <laughs> คือไม่มีใครเลยอ่ะแต่จริงๆเขามีแขกนะเขามีแขก แต่ความที่คอนเซปต์แบบสงบสงบอะไรอย่างเงี้ย จุดเด่นที่เราเห็นชัดเจนที่สุดแล้วเหมาะมากสำหรับคนไทยที่จะมาก็คือว่าเขามีอาหารไทยอ่ะอาหารไทยที่มันไทยจริงๆนึกออกไหมไทยที่รสชาติไทยๆเครื่องเทศถึงรสชาติไทย แล้วต่อให้เป็นบุฟเฟ่ต์อ่ะก็จะรสชาติแบบดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ยอมรับเลยเพราะปกติตัวเองเป็นคนแบบถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์เนี้ยเราจะ question ก่อนทันทีว่าแบบ ต้องรสชาติไม่ถึงอ่ะนึกออกไหมต้องแบบ แต่ปรากฏว่าผ่านค่ะ อาหารคือเลิศมากที่นี่ ดังนั้นถ้าใครเน้นเรื่องอาหารอะไรเงี้ยนะคะ ก็แนะนำที่นี่เลย นั่ง seaplane แค่ 30 นาทีเองเท่านั้นนะคะ ก็มาถึงที่นี่แล้วค่ะ ความที่เป็นรีสอร์ทใหม่เนาะแต่กิจกรรมก็เยอะนะ สปาก็ดี สปาก็มีเห็นไหมแล้วเราก็ลองอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ก็ พูดเลยว่าต้องมาค่ะ ซึ่งถ้าใครสนใจจะมาที่ Madifushi นะคะ แนะนำว่าให้จองผ่าน Maldives Package นะคะ ก็ไลน์ไปหาเขาได้ เดี๋ยวขึ้นไลน์ให้นะคะ ไลน์ไปถามสอบถามเขาได้ เขาจะมีโปรตลอดเลยค่ะ ว่าช่วงนี้มีโปรนั้นโปรนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะประสานงานกับ Madifushi Private Island ให้นะคะ เพื่อให้การเดินทางมาที่มาลดีฟสะดวกราบรื่นก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับ Maldives Package นะคะ อย่าลืมนะคะ บอกเราด้วยว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยว เดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้นะคะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ